ครับขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะครับ นี่ในจานผ้าเลาะ อยู่กับผู้เฒ่าสนามชัย ที่พาพี่น้องมาเที่ยว มาชม วัตถุ สถานที่ อันที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ก่อนหน้านี้ บัดนี้ก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลา เหลือแต่อืม สิ่งของหรือ วัตถุที่ได้ประดิษฐานไว้ ครับพี่น้อง นี่คือชื่อเพิ่นเนาะ อ่านเห็นแนวบ่เนาะ ทั้งหมดทั้งปวงอยู่นี่อ่านว่าดอยหัวภูว่าจังซี่ละพี่น้อง ครับนี่คือ เป็น หลวงพ่อเนาะ ตั้งแต่สมัย ห้าสิบหกสิบปีขึ้นหลัง เพิ่นได้สร้างไว้ นี่ก็สิเอิ้นว่าเป็นปางอืม ประสูติ ของพระนางสิริมหามายา ประสูติพระพุทธเจ้า องค์ศิวาสิทธัตถะก็ได้ ครับแต่ก่อนหน้า เทิงหันสิมี งาไม้เนาะครับ ให้แขนได้ แต่ต่อมานี่ก็เป็นธรรมดาอายุหลายโดนไป ต้นไม้ก็เลย หายหนีจากก็เลยยังเหลือที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้แหละเนาะ ก็เลยเป็นมือ ขออากาศอยู่ซื่อๆ บ่มีงาไม้ให้แขน ได้เกาะ คือตั้งแต่ พระพุทธเจ้าอืม แต่ตอน เพิ่นประสูติแต่ตอนปุ่นเนาะ ประสูติแล้วก็สิ เดินได้เลยตามดอกบัวนี่มีดอกบัวรองรับอยู่นี่ เจ็ดดอกเนาะพี่น้อง ดอกที่แรกก็คือองค์ไส้น้อยละยืนอยู่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาเรื่อยๆ สี่ห้าหก มาหอดปีละ มาหอดเจ็ดปีละที่เพิ่นสร้างไว้ ให้ลูกหลานได้เบิ่งภายหลัง แต่ช่วงนี้ก็เป็นการที่ว่า โรยล่า ไปตามอากาศตามสภาพ นี่คือสถานที่หม่องหนึ่งละ อยู่ในดอยของภูเนาะ ครับมาสิบปีหกสิบปีขึ้นหลังสถานที่นี่คือเป็นสถานที่ เจริญที่สุด ในเขตอำเภอ ของบ้านยายจานผ้าเลาะบ้านอืมผู้เฒ่าสนามชัย เนาะพี่น้อง มี แต่สมัยก่อนที่เพิ่น สร้าง สร้างไม้ที่มีชื่อเสียงอยู่ แต่สมัยพุ่นก็คือ อยู่ในเกณฑ์พศ ยังบ่ถึงหนึ่งศูนย์เนาะ หลวงพ่อเพิ่นมาสร้าง ครับนี่คือพระประธาน ครับก็สมัยหลังๆมานี่ก็ ปีละเทื่อของลูกหลานที่สิได้มาหดมาสงน้ำ คือสงกรานต์ล่ะก็จังสิเข้ามา บ่สงกรานต์ก็บ่ใครเข้ามาปานใด ครับคือพระประธานองค์ใหญ่ ได้อืม ถ่ายรีวิวให้ครับพี่น้อง ได้พบได้เห็น นำกันเนาะพี่น้อง สถานที่ดอยหัวภู มันจังซี่ซะ เพื่อว่า เป็นของที่ มาตรฐานมีหลักฐานอยู่นี่ว่าเป็นพศซ้ำใด ครับเริ่มต้นด้วยสร้าง หนึ่งพค สองห้าหนึ่งสาม ฟ้องแรก ตัวมากก็คือ พระยาคูอ่อนอาละยาเดช กับหลวงพ่ออ่อนเนาะเพิ่นได้สร้างตั้งแต่สมัย ปีสิบสามมังสันซะ ครับสมัยพุ่นก็ พุทธ อุปกรณ์การใส่กับว่าทันแพงปานใดเนาะ ลงทุนกับบ่หลายปานใด เออสิ้นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นบาท ครับนี่ก็คือผู้เป็น เป็นเจ้าของ มีนายจุนพันหา นายอุทัยหนึ่งพัน พร้อมด้วยภิกษุสามเณรตั้งแต่สมัยพุ่นล่ะครับพร้อมกันเนาะสร้าง ช่วยกัน ประดิษฐานพระประธาน เมื่อนี้ โอกาสดีง่ายจานผ้าเลาะ เท่าสนามชัยมานำกัน จังไดมาอืม ไทย รีวิว สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่โบราณ นี่คือบริเวณรอบๆอืม ดอยเนาะพี่น้อง แต่ก่อนหน้านี่แปลน สะอาดจะเห็นกันหมด บัดนี้ก็มีตั้งแต่อืม ต้นไม้ ขึ้นมาทดแทนเนาะ เป็นธรรมดา ของกาลเวลา พี่น้อง นี่อีกปางหนึ่ง ปางนี้คือปางปรินิพพานเนาะ โอ้ยมาทางปีสักกัน นี่ต้นหวาน ต้นยา